ตลาดซื้อขายแพะแกะในปัจจุบันเป็นยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ ตลาดแพะแกะซื้อขายในปัจจุบันเป็นยังไง อันนี้ทางเราก็ไม่ได้พูดเปล่าๆนะครับ เพราะว่าเราไปสำรวจในกลุ่มซื้อขายแพะแกะหลายๆกลุ่มนะครับ หลายๆกลุ่มก็มีการโพสต์ขายอยู่บ้างครับ แต่มีจำนวนน้อยลงกว่าเดิมครับ อันเนื่องมาจากแพะแกะในปัจจุบัน ในการส่งออก ไปยังต่างประเทศนั้นลดลงครับ โดยเฉพาะเป็นโรค covid ครับ การซื้อขายแพะแกะและก็นำส่งออกไปยังต่างประเทศนั้นระงับไปก่อนครับ ไม่มีการส่งออก ก็ทำให้ราคาแพะแกะในประเทศลดลงราคาถูกลงกว่าเดิม ดังนั้นนะครับ ที่เราไปสำรวจในกลุ่มซื้อขายแพะแกะมาแล้ว ราคาแพะอาจจะถูกลงเล็กน้อย แต่จะถูกมากๆก็เพราะ แพะที่เป็นแพะไซส์ขุนครับ ไซส์ขุนที่ทำการชั่งกิโลขาย ราคาจะถูกลงมากอันเนื่องมาจาก พ่อค้าแม่ค้าที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศนั้นไม่สามารถส่งออกไปได้อันเนื่องมาจากติดโรค covid ระบาดนะครับ ไม่สามารถส่งออกไปได้ ในการซื้อขายแพะแกะก็มีการซื้อขายอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่มากเหมือน2 ปีที่แล้วนะครับ ที่ยังไม่มีโรค covid ระบาด ปัจจุบันการซื้อขายแพะแกะก็ยังมีอยู่แต่ในการจัดส่งแพะแกะไปยัง อีกจังหวัดหนึ่ง ก็จะมีปัญหาครับ ปัญหาเพราะอะไร ปัญหาเพราะว่าช่วงนี้ covid ระบาดก็จะมีด่านตั้งตรวจมากมายครับ ด่านตั้งตรวจความมั่นคง และก็ด่านตั้งตรวจอุณหภูมิ การวัดอุณหภูมิครับ ก็คนที่ไปส่งแพะแกะส่วนมากก็ จะมีการตรวจครับ ตรวจวัดอุณหภูมิ ว่ามีเชื้อ covid หรือไม่ บางจังหวัดนะครับจะไม่ให้รถที่มีป้ายทะเบียน ที่ไม่ใช่ป้ายทะเบียนของจังหวัดนั้นๆ เข้าไปใน จังหวัดนั้นๆนะครับ ดังนั้นนะครับก็เป็นปัญหาสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับที่ คนส่ง หรือว่าผู้ที่ซื้อแพะแกะไปแล้ว และให้คนเจ้าของฟาร์ม นำแพะนำแกะไปส่งที่จังหวัดหนึ่ง ก็ไม่สามารถส่งได้นะครับ เพราะว่าบางจังหวัดนั้นมีมาตรการเข้มไม่ให้คนอื่น คนนอกจังหวัดเข้าไปในจังหวัดตนเองนะครับ เพื่อป้องกันโรค covid ระบาดในจังหวัดตัวเอง โดยสรุปครับ ตลาดซื้อขายแพะแกะในปัจจุบันก็ราคา ถูกลงกว่าเดิม อาจจะถูกลงเล็กน้อย แต่ในกรณีที่เป็น ฟาร์มที่มีมาตรฐานได้เกรด A มาตรฐานฟาร์มเกรด A แล้วก็เป็นแพะเลือดสูงหรือว่าแพะเลือดร้อยก็จะ ราคาคงที่นะครับ บางทีอาจจะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้ แต่ในกรณีที่ฟาร์มเล็กๆฟาร์มที่ไม่มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ ราคาก็จะถูกลงเนื่องมาจากพ่อค้าบางท่านบางรายก็จะกดราคาครับในช่วงนี้นะครับ ก็สรุปครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องชีลองฟาร์มนะครับขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ